ฉันไม่เคยยอมให้ใครทั้งนั้น ฉันไม่เคยทำอะไรให้ใคร เมื่อแพ้ให้เธอทั้งหัวใจ เหตุผลมันคืออะไร ฉันที่หลายคนบอกดูเข้มแข็ง ฉันไม่มีแรงขัดใจเธอสักที คงเพราะหัวใจที่เธอมี ดีกว่าคนไหนไหน ต่อไปนี้ นี่คือคนของเธอจากนี้ถ้ามีอะไรโหดร้ายกระเทือนถึงจิตใจ ขอเพียงแค่เธอบอกเพียงเธอกอดฉันสัญญา ถ้าฉันยังมีลมหายใจ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำน้ำตาเธอลินหลั่งไหล ฉันสัญญา โอ้ว่าฉันจะไม่ไปไกลๆที่ไหน ฉันจะรักเธอรักเธอคนเดียวเรื่อยไปจนวันสุดท้าย ด้วยหัวใจ ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงเจ้าหมูออกแรงนั้นตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ
ในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด
แล้วเดี๋ยวนะ เรื่องต่อไป เดี๋ยวมึงพูดเรื่องไหนเนี่ย
เนี่ย Hallucinogen
ฮะ
Hallucinogen
เอาเหรอ
กับ มา
เหรอ
มาริจูน่า
มึงจะน่า เออพูดเรื่องนี้ แล้วเอิร์ธแม่งย่อเหลือสองบรรทัด
อืม
อ้าว เรา
เหลืออยู่แค่เนี้ย มันย่อเลยอยู่แค่เนี้ย อืม
เอาของไอเอิร์ธมาดิ
อันนี้คือ
สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลง ใครจะรู้
โอ้
แต่ถ้าเธอไปด้วยกัน ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร
เอาดิ เมื่อไหร่คุณเฮ้ยเฮ้ยคุณแล้ว
วิธีการทำน้ำที่ถูกต้อง
บางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่ลึกๆของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย มากมายโลกนี้มีมากมายแต่คงมีเพียงบางคนที่เราพร้อมจะไว้ใจ เส้นทางชีวิตที่แสนไกล
วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไร
อ๋อวันนี้อ่ะวันนี้วันเกิดเพื่อนผมชื่อธันยธร
วันนี้วันอะไร วันเกิดใครวะ
บุญกว้างครับ
จะทำบุญกว้างใช่ไหมชื่อพ่อชื่อพ่อหรือว่าชื่อพ่อ
ชื่อพ่อ คุณชื่อบุญแอร์ชื่อบุญแอร์
อ่า อ่าบุญบุญ
ครับผม
เลิศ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 
ก็ขอให้เพื่อนผมมีความสุขมากๆนะครับ นะครับ
อ่า
ไปต่อเลย
ว่าไง
จุกกู้
วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไร
ว่าไงเพื่อน วันนี้วันเกิดเพื่อนครับวันเกิดเพื่อนเอิร์ธ
เพื่อน เพื่อนเนิร์ดนะเพื่อนเนิร์ดเป็นคนไงเพื่อนเนิร์ดเป็นคนไง
ก็ นิสัยดีเป็นคนกลัวงู
ก็งูงูเหรองู
คบกันมาตั้งกี่ปีแล้วคบกันมาตั้งสามสี่ปีห้าปีแล้ว
งูงูงู
ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆ รักนะ
อ่า
จุ๊บจุ๊บ
อืมนี่เนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ย นี่มันงูนี่หว่าเอ้ยทำไงดีเออ
งูเฮ้ย งู
งูงูงูรอเล่นนะ
งูมึงโอ้โหมึงกลัว
เผื่อ
งูงูนี้มึงยังกลัวอีกเหรอเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
ก็แต่เล่นมุกให้เพื่อนเอิร์ธนะ <laughs> จัดให้สักดอกหนึ่งก็
จัดไอ้สักดอก
วันเกิดเพื่อนเอิร์ธก็แบบ
จุกรู
ขอให้นะ มีความสุขมากๆ ซื้อหอยจ้อมาฝาก
เออไม่ไม่ไม่ลงไม่ลง
นะครับสำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากบอกให้เพื่อนมีความสุขเยอะๆนะฮะ
บอกรักผัวไอ้สัตว์เอ้ยไม่มีอะไรมากเลย
บอกให้เพื่อนครับ อะไร ให้มีความสุขครับ
บุ้ม
เออก็ก็อยากจะบอกว่าพวกเพื่อนก็รักมึงทุกคนอะนะ
อ่า
แล้วมึงยืนร้องอะไรหน้าห้องเดี๋ยวมึงเห็นคลิปนี้เดี๋ยวมึงก็รู้เองว่าพวกกูทำอะไรแหละนะ
เออ
จุกรู
ไอ้ขายถ่ายกูหน่อยถ่ายกูหน่อย
เชิญครับเชิญเว้ยเว้ยเว้ย
ถ่ายกูหน่อย
จุกูเพื่อนว่า
ดูดูดูปากกูไอ้สัตว์ เอช บี ดี H ไอ้สัตว์แนวนอนดิแนวนอนแนวนอน
กู้
เอช บี ดี เพื่อนมีความสุขมากๆเออก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดทำอะไรให้ไม่พอใจอ่ะเออแล้วก็ขอบคุณนะเว้ยที่มาเป็นเพื่อนกูไอ้สัตว์เนี่ยดูกูตัวแทนไอ้สัตว์หล่อแค่ไหนเนี่ยมายืนตรงนี้เนี่ย
ตัวแทนทุกคนเลย
ดูหน้าด้วย
เออกูรู้เนี่ย
มันเป็นทุกคน
กูรู้กูรู้เมื่อวันก่อนน่ะมึงมึงมายืนเคาะประตูที่กูไม่ให้เข้าห้องเงี้ยเออ
เอออย่าผิดใจพวกกูนะเว้ย
เออเออไม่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 มีอะไรหรอกไอ้เหี้ยเออ
จุกกรู
กูหวยอะไรล่ะไอ้สัตว์
ไหนทำหน้าจุกกู้เอ๊ะหนึ่งสองสามจุกกรู
คุยเถอะ
เอ้ย
เออก็นั่นแหละ ก็เพื่อนกันอ่ะเออก็ ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย แม่งเออเพื่อนก็คือเพื่อนอ่ะมีอะไรก็
เรื่องราวมันผ่านมาเกินแล้ว
มีอะไรก็บอกพวกกูได้
เออมีอะไรก็บอกพวกกูได้แต่มีแฟนอย่ามาบอกไอ้สัสอย่ากูเขิน
เฮ้ยมีแฟนต้องบอกอยู่เผื่อแฟน
บอกเวลา
คนไหนวะ
ทำอะไรไม่เป็นทำอะไรติดขัดเรื่องบอกได้
อ่าทำไมติดขัด
เออเรื่องท่าอะไรอย่างงี้พวกพี่สอนได้
จุกรูโอ้ยกี่ดอกอะไรพี่ชิน
จุกรู จุกรูอย่างกับบอยแบนด์
เออก็ไม่มีอะไรมากหรอกไอ้เหี้ยมันมัน มันเกิดกูไม่รู้จะทำอะไรให้ก็เนี่ยเออทำคลิปให้
อืม ก็ถือว่าเราใส่ใจกันแล้ว
เออ
วันเกิดเพื่อน
เออนั่นแหละไอ้เหี้ย
ไม่ต้องมีอะไรมากมายหรอก
เออมันก็
มีเมียก็ค่อยบอกเพื่อนก็พอ
เออเออไอ้สัตว์เอ้ย
เอาให้กระพือรือโลกกันนะ
เออเออเลี้ยงค่อยจอกูเลยค่อยจอดูปากกูค่อยจอค่อยจอค่อยจอ
โอเค
พอยอฟร
ไอ้จอย
ไอ้สัตว์
ี
เออเออ
ไอ้เทวราช
เออกูรู้ไม่อยากเป็นเภสัชก็ขอให้สมหวังแล้วกันเก่งไม่ถึงแต่ถ้าใจถึงแม่งก็ถึงทุกอย่าง
เออ
เออ
เอออ่า
บ๊ายบายโชคดีครับ
บ๊ายบายบายโชคดีเอ้
ดีดี
ย
หนึ่งสองสาม
โจกรู
<laughs>
ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด